ครับวันนี้เรามาดูการปลดรหัสล็อกหน้าจอของมือถือ OPPO Reno 4 กัน ตัวนี้เป็น OPPO Reno 4 4G นะครับ เจ้าของเครื่องลืมรหัสล็อกหน้าจอ เดี๋ยวเรามาดูกันวิธีการปลดจะปลดผ่านมือได้ไหม เดี๋ยวผมจะลองปลดให้ดูทั้ง2แบบนะ ทั้งปลดผ่านมือก่อนนะครับ ว่าจะปลดได้ไหม ถ้าไม่ได้จำเป็นต้องใช้โปรแกรมช่วยนะครับ เครื่องนี้ส่งมาปลดจากเพื่อนที่ดูคลิปใน YouTube นะ แล้วก็ทักเฟซมานะครับ ก็คิดค่าปลดให้ในราคากันเอง โอเค เนี่ยครับ เวลาเครื่องมันเปิดขึ้นมาก็จะติดรหัสล็อกหน้าจอแบบนี้ ตอนนี้เขาลองพยายามปลดแล้วนะ ที่ผมดูนะครับ แต่ปลดไม่ได้ ก็เลยทักแชทส่งมานะครับ โอเค ทีนี้ในการที่เราจะปลดเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าดูรุ่นของมือถือก่อนว่า ตัวนี้มันใช่ OPPO Reno 4 จริงไหมนะครับ ให้กดเข้าโทรฉุกเฉินนะ แล้วกดดอกจันชาร์ป899 นะครับ แล้วก็ชาร์ป มันจะเข้าสู่โหมดสำหรับในการดูข้อมูลเนี่ย ให้เราดูหมายเลขโมเดลครับ เห็นไหม นะครับ ตัวนี้เป็นหมายเลขโมเดลของ OPPO Reno 4 นั่นเอง โอเค หลังจากเรารู้รุ่นแล้วนะครับ ทีนี้เราจะปิดเครื่อง เราจะลองเข้าสั่งล้างเครื่องในโหมด Recovery ดู ก็ทำการปิดเครื่องเลยนะครับ ในทีนี้ในการเข้าสู่โหมด Recovery ให้ทำการกดลดเสียงค้างนะ จากนั้นกดปุ่มเปิดแช่พร้อมกันครับ พอเครื่องติดให้ปล่อยปุ่มเปิดนะครับ แต่ปุ่มลดเสียงให้เปิดแช่ไว้ก่อน ตอนนี้ก็รอครับ เนี่ยครับ มันจะเข้าสู่โหมด Recovery แบบนี้ ปกติเราจะสั่งไว้ Data นะครับ เนี่ย ปรากฏว่าเครื่องนี้ไม่ยอมให้ล้างนะครับ มันจะต้องให้ใส่รหัสล็อกหน้าจอ แต่มือถือบางรุ่นนี่มันจะมีรหัสให้เรายืนยันนะ แต่เครื่องนี้ไม่มีรหัสเลยนะครับ ถ้าไม่มีแบบนี้จำเป็นต้องใช้โปรแกรมช่วยนะ ในการช่วยปลดตัวนี้เดี๋ยวผมจะใช้โปรแกรม unlock tool นะครับ โปรแกรมตัวนี้นะครับ ถ้าท่านไหนมีคีย์ก็สามารถโหลดโปรแกรมได้ใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์โปรแกรมไว้ให้ใต้คลิป แต่ท่านก็จะต้องมี user แล้วก็ password นะ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะครับ ให้เราค้นหาในหมวดของ OPPO นะครับ แล้วเลือกรุ่นของ Reno 4 นะครับ ตามนี้เลย แล้วก็เลือก Factory Reset แบบนี้ พอเลือกเสร็จตัวโปรแกรมจะเริ่มรันทำงานนะครับ แต่ตอนนี้มือถือยังไม่ได้เสียบสายนะ ทีนี้เรามาดูที่มือถือครับ มือถือเราจะต้องเข้าสู่โหมดสำหรับในการแฟลชนะครับ โหมดคืนค่าก็คือ 9008 นะครับ ให้กดปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงแช่แล้วเสียบสายครับ มันจะเข้าสู่โหมด 9008 นั่นเอง ซึ่งเป็นโหมดในการสั่งคืนค่าโรงงานนะครับสำหรับโปรแกรม พอมันขึ้นมาปุ๊บนะครับ ตัวโปรแกรมจะต้องทำงานนะ แต่ถ้ามันไม่ทำงานเกิดอะไรขึ้น แสดงว่า driver ไม่สมบูรณ์นะครับ เราจะต้องไปเช็ค driver ก่อน ทีนี้วิธีการเช็ค driver ทำยังไง เดี๋ยวเรา ไปดูที่ Device Manager นะครับ ที่ PC หรือ MyCom นะ ดูตรง driver ครับว่า driver ครบไหม ตอนนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ เนี่ย driver ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็รอครับ โปรแกรมมันจะทำงานช้าหน่อยเนาะนะครับ อันนี้ขึ้นอยู่กับคอมนะ นะครับ จะเห็นว่าตัวเนี้ย driver ยังไม่สมบูรณ์เห็นไหมยังขึ้นเหลืองอยู่ ให้เราทำการกดอัปเดตนะครับ เราจะอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตก็ได้นะ แต่ตัวนี้ผมมี driver อยู่ในไดรฟ์ D อยู่ ผมจะเลือกเป็นไดรฟ์ D เลย เพื่อให้มันค้นหา driver โอเค เดี๋ยวหลังจากมันติดตั้ง driver เสร็จเรามาดูกันว่าโปรแกรมมันจะทำงานยังไง นะครับ รุ่นนี้ปลดไม่ต้องแกะเครื่องนะครับ เราสามารถเข้าสู่โหมด 908 เนี่ย 9008 เนี่ย โดยการกดลดเสียงเพิ่มเสียงแช่พร้อมกัน แต่บางรุ่นนี่ต้องจิ้ม test point นะ อันนี้แล้วแต่เครื่องนะครับ แล้วแต่เครื่อง ตอนนี้โปรแกรมตัวเครื่องวินตัวคอมเนี่ยกำลังติดตั้ง driver นะ รอสักครู่นะครับเนี่ย ถ้าติดตั้งเสร็จจะขึ้นแบบนี้เห็นไหม เสร็จแล้วดูที่โปรแกรมครับ โปรแกรมจะวิ่งเลย เราก็รอให้โปรแกรมวิ่งไปจนสุดนะครับ ตอนนี้โปรแกรมก็ทำงาน โอเค นะครับ ไปเรื่อยๆ โอเค หลังจากโปรแกรมเสร็จมือถือของเราก็จะทำการ restart ครับทีนี้ โปรแกรมเสร็จแล้วนะ ทีนี้เรามาดูที่มือถือครับ รอดูที่มือถืออย่างเดียว เนี่ยครับ ตัวมือถือก็จะเริ่มสั่งคืนค่าโรงงาน สั่งไว้ Data ตัวเองละ ถ้าไม่มีโปรแกรมเราก็ทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเป็นมือถือรุ่นใหม่บางตัวจะไม่สามารถไว้ Data ได้นะ ตอนนี้ก็รอครับ รอให้มือถือมันบูตขึ้นมา ท่านไหนที่มาเยี่ยมชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะ ถ้าไม่มี Unlock Tool แบบนี้ก็อาจจะใช้ MRT ก็ได้นะครับ ถ้ามี นะ MRT ผมดูก็ทำได้อยู่ในมือถือรุ่นนี้ แต่ถ้าไม่มีโปรแกรมนี่อันนี้ยากอยู่นะครับ น่าจะทำไม่ได้ เพราะว่ามันต้องใช้โปรแกรมช่วย หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือสั่ง ล้างเครื่องผ่านเมลนะ แต่มือถือต้องเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ได้นะครับ เชื่อมต่อเน็ตได้ถึงจะสั่งล้างเครื่องผ่าน Wi-Fi ได้ ก็คือใช้วิธีการสั่งคืนค่าผ่านเมลนั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็รอให้มือถือมันบูตขึ้นมาครับ ตอนนี้ในช่องสอนonline มีความรู้เยอะมากนะครับ ทั้งการแก้ปัญหามือถือด้วยตัวเองนะครับ การแก้ปัญหาคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ สอนหลายอย่างเลยนะครับ เป็นความรู้ล้วนๆ รับรองว่าดูแล้วได้ประโยชน์แน่นอน กดเข้าไปที่ช่องนะครับ ไปที่หมวดวิดีโอนะ ก็ลองเลื่อนดู แต่ถ้าท่านไหนอยากติดต่อสอบถามนะครับ อยากส่งเครื่องมาซ่อมก็กดเข้าไปที่ช่องเหมือนกัน เลือกที่หมวด เกี่ยวกับนะครับ หรือติดต่อสอบถามทักเฟซมาได้นะครับ โอเค ตอนนี้เครื่องก็ขึ้นมาแล้วนะครับ หลังจากเครื่องขึ้นมาแล้วก็ทำการเซตค่าเครื่องใหม่ได้เลยนะครับ เลือกภาษาที่ต้องการเลย หลังจากสั่งล้างด้วยโปรแกรมเนี่ย เครื่องจะไม่ติดทั้งรหัสทั้งอีเมลก็ไม่ติดแล้วนะครับ จะสามารถกดข้ามได้หมดนะ เพราะว่าโปรแกรมมันเซตค่าให้ล้างทุกอย่างเลย ถ้าท่านไหน ล้างเครื่องแล้วติด Gmail ก็ส่งมาปลดได้นะครับ ก็คิดในราคากันเอง ตอนนี้ Wi-Fi นะครับ เห็นไหม เราจะกดข้ามได้เลย ก็กดถัดไปเรื่อยๆนะครับ โอเค OPPO Reno 4 ก็ถือว่าเป็นรุ่นเรือธงนะครับ ที่คนใช้เยอะราคาจะสูงหน่อย นะ ตอนนี้ก็เข้าใช้งานได้แล้วครับ เห็นไหม โอเค ก็น่าจะเป็นประโยชน์นะสำหรับท่านไหนที่ใช้มือถือ Oppo แล้ว ติดปัญหานะครับ อยากส่งซ่อมนะครับ ก็ทักเฟซได้นะ เดี๋ยวผมจะวางเฟซไว้ที่ใต้คลิปก็แล้วกันนะครับ เวลาท่านอยากส่งซ่อมก็จะได้ทักเฟซมาสอบถามนะครับ ทักสอบถามมาคุยกันก่อนได้นะครับ เดี๋ยวให้คำปรึกษาเบื้องต้นเนาะนะครับสำหรับท่านไหนที่อยากปรึกษาเกี่ยวกับการแก้ปัญหามือถือนะครับ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะ สอบถามได้นะครับ คุยกัน โอเค ก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ